ยสภักวารังสมาสัมพุทโธสวาคาโตเยนะภคกวตาธมูสุปฏิปันโนยัสสะภควโตสาวกสังโฆตามะยังภควันตังสาธมังสาสังฆังอิเมอิสักกรัยะทารังอโรปิเตหิอภิปุชยอามะ

dang pakwentang akiwahim Sewak kato pakawatamu naang nawasan Supati pan pakawato sawwak kasseggo senghang อัน buddhasa พุทธัสสะภะคะวะโตภุพพภาคะนะมะการังคะโรมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อันตมยังพุทธานุสตินะยังโรมาเซตังโคปนาภคกวันตังเอวังกิรยาโนกิติสัตโธอภุกโตโทยติปิโสภคกวาอรังสมมาสมพุทโธวิชาจารณะสัมปันนสุขโตโลกวิทุอนุตตรโอปุริสธรถมสารถิ สัทธาเทวะมนุษย์นังพุทธภควาติหันตรมยังพุทธาพิุติงกโรมาเสพุทธวารันตาวรตาทีุ่ณาีโยโตสุทธาพิยานาการุณาอิสมากตะโต พุทเธยสโยสุจนตังกมรังวสุโรวันธามังตะมหะรังวันธามังตะมะรนังศิระสาจินเนทางพุทโธโยสภพปานินางสรนังเขมมุตตะมังปาธมานุสติธานังวันธามิตังสรหังพุทธัสสะสัมมิทาโสวพุทโธเมสัมมิกิสโร ทุคขาสคาขาจะวิทาตาจิตัสมพุทธัสสะอนิยญาเทมิสาริรันชีวิตันจิทังวันทันโตอนเกรสามิพุทธาเสวสุโพธิทังนาทิเมสรณังอันยังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวาเทนะวัดเดียงสตุสัตติุทธังมวันธมะนิา ยังม so so ุญังอุตังอิทาสาเพปิอันตรายามมไเฮสรงตัสัตย์เสสะกายเนวัจานวัเจตาสวาพุทเถกุตมงบุตะตังยายังพุทโธปติขันห้าตุอจิยังตังการเดสังตัวพุทธเถรธรรมยังธรรมานุสตินยังคโรมาเสสวาคัตุภควัตธาโม สติติกโคอกริโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจทันเวตะโภวินยุหิติอันตมยังตมะภิสติงกโรมเสสวากตตาทิคุณโยควะเสนะสิโยโยมกปะกะมะตะเภทะพินนะโกโลกุตตโรโยจะทัตติวนโณวันหามิธัมมังอะเมตัง อรโมวันธรรมอังตัมมหารังวราธรรมเอตังธรรมโมโยสัพพปินังสระนังเขมุตมังตุติยานุสติธาตังวันทายมตังเสนาธรรมะสะอาสมิธาโสวะธรรมโมเมสมิกิสโรธรรมโมทุขาสขาตาจาวิธาตาเจตตาสเมธรรมะสะอังนิยาเทมิสารีรันชีวิตันจิตัง

อันตมยังสงฆานุสตินิยังกรโรมาเซสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆบัวชุปติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทังจตารีปุริสยุคานิอัตถาปุริสบบุคลา เย่สาวะวะโตสาวกสังโฆอุนายโยปาอุนายโยทักนิโยอันเฉลี่ยกรันยโยอนุตรังบุญญักเยตังโลกัสสติฉันทำยังสังทาบิสิติงกะโรมาเสสัทธามาชสุปัติมาบรรยุโตโยธางิโรเยบุคราสังคาเสโตสีลาธิธรรมะปราเยกายจิตโต วันนังตามมาริยานะขณะสุทังสังโฆโยสภาวนังสนังจุตตมังตาติยานุติธานังวันทามิตังสังสังวันทาตาติยานุติธานังวันทามิตังเรหังสังคาสะสมิทาสโววาสังโฆมิสมิกิสโรสังโฆทุขาสะคาตาจาวิทัตารตจสมิสังคาสะอังนิยานิมิ ไยรัสเวตันจิทังวันทันโตอังเกเรสามิสังขสุปิปันตังนาติเมสระนังอัญยังสังโฆเมสระังวังเอเตนะสะจาวะเทนะวเรหัสสเนทังขังมีวันธรรมานีนะยังวิญญาณทังอิทธาสาเพออันตรายามีมภิสุงตัสสตสะสัสนใจนวจัลนวจิสวา Sengkih kumanggat katangnya yang Sengku berhentang Karangnya sengku sengkih Harang semah Sempudu pakawa Kudang pakawantang Atiwadim Sewakatu pakawatarmu Amangna สุปฏิปันโนภควัโตสาวกสังโฆสังฆังนะมาร